สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ Inter-Hi-Fi นะฮะ ร้านของพี่โมดนะฮะพี่โมดนะฮะ
ครับผม
พี่โมดนี่คือชื่อเล่น
ชื่อเล่น
เรียกชื่อพี่โมดได้เลย
ได้เลย
นะฮะคราวที่แล้วเราลองลำโพงตัวนี้ไปนะฮะของอังกฤษใช่ไหมผม
ใช่ ใช่
น่าจะจำไม่ผิดเนาะอันนี้เราจะมาลองของฝรั่งเศสบ้างนะฮะยุโรปเหมือนกัน นะฮะนี่โอ้โหแบบให้พี่โมดแบบว่าชนิดแบบว่า
ต่อกันสดๆเลย
ต่อกันสดๆเลยนะฮะแต่ว่าโอ้สายต่อง่ายเนาะ
ครับเสียบ
แต่จริงๆ
เป็นบานาน่าเสียบได้เลย
ตอนไปที่บ้านนี้เขา ทำอย่างนี้ไว้เลยป่ะฮะหรือว่าเฉพาะที่ร้าน
ตัวไหนฮะ
ถ้าไอ
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
คือสมมุติว่าไปที่บ้านสายก็จะเป็นอย่างนี้
อยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้ฮะ
ลูกค้าใช่ไหมฮะ
ถ้ามันจะมีสองแบบ
ฮะ
แบบก้ามปูกับแบบบานาน่า
ฮะ
เสียบเข้าไปถ้าก้ามปู
อันนี้จะสามารถย้ายลำโพงได้ถอดได้ง่าย
ถ้าก้ามปูก็เสียบเข้านี้
อ๋อ
เข้านี้ได้เลย
อันนี้คือโอ้โหก็สะดวกต่อการนึกว่าจะมีเฉพาะที่ร้านแบบว่าอย่างร้านเนี่ยจะต้องลองเสียงให้ลูกค้าฟังใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
ก็เลยแบบว่าต้องย้ายง่ายๆนะฮะ โอ้โหนี่อันนี้มีเป็นรูๆข้างหลังนี่คืออะไรฮะเนี่ย
ตัวไอ้ หม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์
หม้อแปล
ครับผม
งไฟใช่ไหมฮะ
เจนไฟขึ้น เพิ่มพลังอีก
อ๋อ
อืม สำหรับบ้านไหนที่ไฟไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
เอ๊ะ แต่เครื่องเสียงเนี่ยใช้ไฟตรงนี้ใช้ไฟประเทศไทยป่ะ220ป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าอันนั้นเป็นตัวแบบว่าคอยกรองไฟ220ของเราอีกทีนึงให้มันจ่ายให้เสถียร
เหมือนกับว่าเพิ่มพลังขึ้นมาอีก เจนไฟให้มันแรงขึ้นอีก
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวไฟบ้านเรามันวูบๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าไฟตกไฟอะไรนี้ มันเครื่องเสียงจะมีปัญหาไหม
ถ้าจริงๆแล้วมันมี
มี
แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าไฟมีปัญหาเนี่ย เราก็ควรจะหาตัวที่มัน ก่อน
คล้ายๆพูดง่ายๆคือภาษาง่ายๆคือ UPS
ใช่
ประเภทนั้นใช่ไหมฮะทำให้ไฟนิ่ง
ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ UPS
สำรองไฟ UPS ใช่ไหมฮะ
แต่เราก็หาตัวที่มัน
ถ้าเป็นเครื่องเสียงจะเป็นตัวจ่ายไฟ
เป็นพวก ตัวควบคุมไฟพวกอะไรต่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ครับ
นี่นะเดี๋ยวเราจะลองฟังชุดนี้ดูนะฮะก็คือต่อกับ ตัวนี้นะฮะก็คือเป็น integrate นะฮะ
ใช่ใช่
เอ้ยอันนี้คือแอมป์อ่ะ
อันนี้ก็ integrate เหมือนกัน
integrate โอ้โหแบบทำไมมันเหมือน ไอ้มดแดงขนาดนี้นะฮะ สุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้โหมัน อินทิเกรตหลอดอะเดี๋ยวเรามาฟังตัวนี้นะก็คือนี่นะฮะเป็น integrate ของ
สเป
Sugden นะฮะ Sugden นี่ของอังกฤษเนาะ
รุ่น อังกฤษตอนนี้รุ่น A21 SE Signature ตัวขายเลย
ตัวนี้แหละตัวไหนคือรุ่นมันฮะตัวนี้เหรอข้างหลังมันนี่ฮะ
ตัวเนี้ย
อ๋อรุ่นมันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงถ่ายรุ่นให้เพื่อนๆเห็นนะฮะ
A21 SE Signature
นี่นะฮะ รุ่นมันอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เครื่องเล่นเนี่ยก็คือปกติเนาะเครื่องอะไรก็ได้เนาะ
ครับผม ครับผม เครื่องไหนก็ได้ครับ
เราไม่ได้เน้นเนาะ
ครับ
ไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นเครื่องเล่นยังไงก็คือเน้นที่
ครับ
integrate กับลำโพง
ครับผม
นะฮะ นี่ก็มาออกลำโพงนี้โดยตรงเลยจากตัวนี้มานี่นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เราย้ายไปเป็นลำโพงคู่นี้
นี่ฮะของเป็นลำโพง
แทงเกิล
ตัวนี้นะฮะ โหมันป้ายมันใสมากเลยนะ นี่นะฮะเห็นมือผมเลยนะฮะเห็นกล้องผมเห็นรองเท้าผมเลย นี่ฮะ Triangle นะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โหมันใสจน เนี่ย Triangle นะฮะ โอ้โหเสียงเป็น4ดอกเนาะ
ครับ
นี่นะฮะคู่นี้นะฮะ อันนี้ราคาไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน ลำโพงตั้งพื้นราคาไม่ถึงแสนนะครับ
เป็น tower เลยนะฮะ
เป็น power ครับ
อันนี้คือจบเลยครบเลยคู่นี้แล้วจบเลยไม่ต้องไปเพิ่ม sub เพิ่มอะไรละ
ถ้าสอง channel ส่วนมากจะไม่มี sub
ไม่ต้องมี sub
ครับ
โอ้โหเนี่ยนะฮะ ฟังอย่างนี้ไม่ต้องมี sub เลยนะฮะ เสียงแบบ ผมมาดูดอกชัดๆดูดอกใกล้ๆนะ ไอ้ตรงนี้คือรุ่นมันป่ะฮะ
อันนี้คือรุ่นครับ
รุ่นนะฮะ
ครับผม
E Spirit นะ E Spirit นะฮะ เนี่ย โอ้ป้ายมัน
เงามาก
เงามากนะฮะ สะท้อนมาเห็นหมดเลยเห็นรองเท้า เห็นขา อ๋อยี่ห้อเดียวกับตัวนี้
ยี่ห้อเดียวกันครับ
แต่อันนี้เป็นรุ่นเล็ก
อันนี้รุ่นเล็ก
นะฮะ
เป็นตั้งเป็น
อันนี้สำหรับฟังในห้องสบายๆ
shelf ใช่ ฟังในห้องนอนห้องนั่งอะไรเงี้ยฮะ
ฮะอันนี้ถ้าเป็น home theater ก็ได้ใช่ไหมตัวนี้
ได้ครับ
ได้ 2.1
ก็ใช้ตัวเล็กเป็น surround ไป
เดี๋ยวเราจะลองออกไปฟังไกลๆนะฮะ จะได้ยินเสียงชัดๆเนาะ เสียงจะออกแนวชัดนะฮะ
ใช่ใช่ คือลำโพงแต่ละรุ่นน่ะบุคลิกเสียงจะต่างกันไปครับอ่า
แล้วแต่ชอบ
ครับผม
อันนี้เราเปิดเสียงประมาณเท่าไหร่
ถ้าภาษานักเล่นเทสเสียงก็ประมาณ8 โมง
ประมาณ
8 นาฬิกา
ถ้า 8 นาฬิกา
นิดเดียวเอง
7 8นิดเดียวเองนะฮะ
ใช่ครับ
6 โมง 6 โมงอยู่นี่นะผมทำมือ6 7 8 8เอง
ใช่ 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 ใช่
อันนี้คือ8เปิดแค่8 นาฬิกาเนี่ย
ประมาณนี้
ถ้าเรามี12 ชั่วโมงเนี่ย6มาเจอ6 ก็คือนั่นเต็มแม็ก
ครับ เต็มแม็ก
โอ้โห8 นาฬิกา ลองสัก9เลยไหมลองจะได้ให้เพื่อนเห็นอันนี้คือ 9อันนี้คือ9คือขีดทางนี้
ครับ ใช่ใช่
6 7 8แล้วก็9แค่นี้เอง
ครับ
ประมาณถ้า9ก็คือ 25% เองนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ คือส่วนมากลูกค้าที่นักเล่นเขาก็จะฟังกันประมาณ8
โอ้โห
โมง9 โมงนี่แหละ
นะฟังสบายๆเดี๋ยวลดอะไรแล้ว
ใช่ครับ
โอ้นี่9 โมงยังดังขนาดนี้นะฮะคือดังได้อีกว่างั้นเถอะแต่ว่าบางทีมันฟังไม่พอละ
ครับ ได้อีกครับ ครับถ้า pure class A เนี่ย single end จริงๆเนี่ยเวลาเรา volume เยอะๆเนี่ยเสียงมันจะสงัดมันจะไม่แตก
ฮะ ฮะ
volume ได้เยอะ
ได้เยอะ
แต่ถ้าเป็น class AB เนี่ยพอ volume เลย9 โมงไป10 โมงเนี่ยเสียงมันจะเริ่ม เริ่มไม่นิ่ง
เริ่มไม่นิ่ง
ใช่ครับผม แต่อันนี้คือเราตั้งลำโพงใหม่เรายังไม่ได้เซ็ต
ฮะ
เสียงมันก็เลยอาจจะยังไม่เข้าที่
ฮะ
เพราะว่าจริงๆเวลาเซตเสียงจริงๆอ่ะ มันต้องวัดตำแหน่งลำโพงสองข้างให้เท่ากันวัดตำแหน่งระยะให้โอเคเซตเสียง
อืม อื ม
ต้องใช้เวลา
ฮะ
นี่คือเราต่อกันสดๆ
อันนี้เราต่อสดเลยเมื่อกี้นะฮะต่อสดสดเลย
เพื่อให้ลองว่าเสียง แนวเสียงมันออกเป็นยังไงแค่นั้นเองครับผม
ฮะ แต่ว่าตอนเราไปที่บ้านลูกค้าเนี่ยเซตจริงๆเราจะวัดระยะ
ครับ วัดระยะ
ว่าควรจะห่างเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ละลูกห่างกันเท่าไหร่
ใช่เราต้องวัดปริมาณห้องก่อน
เข้ามุมไหนห้องนี้4
ใช่
คูณ 5 เมตร4 คูณ 3 เมตรหรืออะไร
ใช่แล้วลำโพงจะอยู่
จะอยู่ตรงไหน
ตำแหน่งไหนคือมันต้องละเอียด
อ๋อ ก็คือตรงนี้วัดให้เลย
ใช้เวลา ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน
ก็คือมีช่างไปเลยหรือว่า
ใช่เราเนี่ยพวกเราเนี่ยทำเองใช่
พี่โมด พี่โมดมีทีมงานไปเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ฟังนะฮะ อันนี้เราคือมาฟังเราฟังเสียงเบสิกไปก่อน
อ่า ใช่ใช่ฟังแนวเสียงว่าลำโพง
เสียงจริงๆ
คู่เนี้ยแนวเสียงเป็นแบบไหน
แต่อีกอย่างหนึ่ง
ถูกใจเราไหมอะไรเงี้ย
ผมอัดกับมือถือก็ประมาณนี้แหละ
อ่าใช่ครับผม
<laughs> ไม่ได้มาฟังที่หูตัวเองต้องมาฟังหู
<laughs> ใช่ใช่ครับ
มาฟังด้วยตัวเอง
ใช่ครับผม
จะรู้ว่า มันเพราะกว่าในมือถือผมเยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้เพราะว่าไมค์เนี่ยไมค์มือถือผมอัดสดๆเลยผมทำคลิปผมจะใช้มือถืออัดผมไม่มีไมค์บูมไมค์อะไรไปจ่อ
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
นะฮะก็คือว่าจริงๆแล้วอยากให้รู้จักมากกว่า
ครับผม
เป็นการลองลำโพงให้ฟังว่ามาลองได้
ครับผม
ลำโพงประมาณนี้แต่ถ้าชอบจริงๆต้องมาฟังนะมานั่งตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
มานั่งฟังแล้วก็ลองฟังด้วยหูตัวเองเลยนะฮะ จากลำโพงจริงๆนะฮะแล้วก็ลองคุยกันดูเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อาจจะต่อรองกันได้ นะฮะ
ก็มีบ้าง
มันก็มีบ้างนะ
มีบ้างถ้า เราให้ได้เราก็ให้
ฮะ แต่บางทีอยากจะเป็น service มากกว่าไปติดตั้งให้ฟรีส่งฟรีอะไรดีกว่า
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่เป็นไงพี่เพราะว่าเวลาเราเล่นเครื่องเสียงจริงๆเนี่ยมันไม่ได้จบในคราวเดียว
ฮะ
ไปเวลาไปเซตเสียงเนี่ยบางทีไม่ใช่ว่าเซตครั้งเดียวจบนะ
ฮะ
บางทีต้องสองครั้งสามครั้ง
อ่า
เพราะว่าครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะ burn ทิ้งไปก่อน
ฮะ
เพราะว่าเครื่องเสียงพวกเนี้ยมันต้องใช้เวลา burn อย่างน้อยๆก็100 กว่าชั่วโมงขึ้นอ่ะ
เปิดไปก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งเราไปเซ็ตให้ใหม่
ใช่ใช่ใช่
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ถ้าเปิดทุกวันอย่างเงี้ยอาจจะเดี๋ยวเดือนหน้าไปเซ็ตให้ใหม่
เดือนสองเดือนอะไรเงี้ย ใช่ อ่าใช่มันก็จะ burn เร็วขึ้น ครับ แต่ถ้านานเปิดทิ้งเนี่ยการ burn ก็จะน้อยลง
ก็คือ ฟรีเลยใช่ไหมครับเข้าไปเซ็ตมีค่า
ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช้จ่ายไหม
ไม่มีไม่มีใช่ใช่
ไม่มีเลย คือเราจะนัดไป burn ให้เลย
ใช่ครับ
ไปดูแลให้เลย
นัดไปเออไหน
ไม่จำเป็นต้องเรียก
อะไรเงี้ย อ่าไม่จำเป็น
อะไรเงี้ยคือนัดเหมือนอะไรนะที่เขาติดแอร์แล้วเขาบอกว่า3
ครับ ครับ
เดือนเรามาล้างฟรีล้างฟรีอะไรเงี้ยล้างฟรีทุกปีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ๋อประมาณนี้เลยโอ้โหนี่นะฮะ
ครับผม
อย่างนี้ไม่น่าต่อแล้ว <laughs> นะฮะ
<laughs> ครับ
แต่ให้มาบ่อยๆ
ครับผม
<laughs> ไม่ต่อราคาแต่มาหากันบ่อยๆดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นี่นะฮะ เปิดได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ
เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าๆตอนที่อยู่ฟอร์จูนนี้อยู่มานานยังไง
หลายปีอยู่ครับ
อยู่หลายปีเลย
ครับผม
ถ้าอยู่บ้านทางฝั่งนี้นะฮะ
ครับ
ทางย้ายมาทางมีนบุรีหรือรามคำแหงหรือทางเสรีไทยหรือบึงกลุ่มบางกะปิอะไรเงี้ยนะฮะลาดพร้าว
รามคำแหง ใช่ ใช่
มีนบุรีรามอินทราอะไรเงี้ย
ครับ
มาลองได้เลยฮะหรือต่างจังหวัดนะฮะ
ได้เลยได้เลย
ต่างจังหวัดถ้าดูคลิปอยากจะ ปรึกษาเครื่องเสียงตัวไหนอยากจะได้
โทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันได้
โทรมาคุยได้
ครับผม
นะ add ไลน์คุยกันหรืออยากให้ลองให้ฟัง
ได้ใช่ ได้ครับ
นะฮะหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนก็ได้
อ่าอย่าคุยว่าเออผมเล่นตัวนี้อยู่จะใช้ตัวนี้ทำไงอะไรเงี้ย
นะฮะ นะจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้จะทำไง
เสียงเสียงเสียงผมเสียงของผมมันเป็นอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยกันได้ว่าเออทำไมเสียงผมมันดู
คุยกันได้
ฟังแล้วเนื้อเบสไม่ค่อยมีหรืออะไรยังไงไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยคุยกันได้
อ๋อฮะ ที่นี่ก็มีซับใช่ไหมฮะซับขาย
อ่ามีฮะแต่ผมไม่ค่อยได้เอาเข้ามา
ซับ ไอ้ที่เห็นกล่องๆนี้ไม่ใช่ซับใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่ใช่ซับครับ ไม่ใช่ครับ
ผมหลงเข้าใจว่าเป็นซับนะผมเห็นกล่องๆเนี้ย
เพราะผมจะเน้นเป็นในตัวสอง
โอ้โห
channel เป็นหลัก
2 channel นะ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการ sub เราก็หาให้ได้
ไม่ได้เน้นพวก home theater เนาะ
อ่าใช่ครับ
เน้นฟังเพลง
ครับ
นะเป็น integrate นะฮะ นี่นะครับเพลงอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหเหมาะกับเครื่องเสียงเงี้ยนะฮะ ถ้าใครดูคลิปนะฮะแล้วใส่หูฟังด้วยนะฮะแล้วเปิดเสียงเต็มที่นะฮะ ผมบอกได้เลยว่า เสียงที่ได้ยินในคลิปแล้วใส่หูฟังแล้วเปิดเสียงเต็มที่นะฮะแค่1 ใน 10ของที่มาฟังเองนะฮะมานั่งฟังตรงนี้นะฮะที่ผมได้ยินเนี่ย คนละแบบเลยนะฮะ ผมก็ฟังผมก็เปิดคลิปตัวเองบ่อยนะ <laughs> ผมไม่ได้แต่งเสียงนะฮะก็คือว่าผมถ่ายไปเนี่ยนะ ผมถ่ายไปในคลิปเนี่ยผมไม่มีแต่งเสียงใช้โปรแกรมแต่งเสียงเลยนะฮะผมก็จะแค่ไป คล้ายๆไปตัดไอ้ข้างหน้าตัดข้างหลังนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ผมไม่ได้แต่งเสียงนะฮะ แล้วลองฟังดูนะฮะ มาฟังที่ร้านเนี่ย มันจะโอ้โหมันจะกังวาน ทั่วเลยนะฮะดูห้องเนี่ยนะฮะ ไม่ได้บุอะไรด้วยนะฮะ เป็นงี้เลยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะเป็นตรงนี้ โอ้นี่ตกแต่งสวยเหมือนกันนะฮะห้อง นี่เขาตกแต่งให้เลยเหรอหรือว่าเราต้องมาทำเอง
ทำเอง
โอ้นี่นะฮะ
ตอนแรกมันเป็นห้อง
เป็นห้อง
ตอนนี้มันเป็นสองห้องนะ
ฮะ
เรามาเจาะทำเอง
อ๋อมาเจาะทำเอง
ใช่
โอ้นี่นะฮะทำสวยเป็นตรง
แล้วก็ ทุกอย่างเราก็ซื้อมาทำเอง
เป็นโซนที่ให้ลูกค้าดูเนาะ
ซื้อเอง ใช่ใช่ครับ
นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำนักงานแต่ก็
มีโชว์ด้วย
มีโชว์ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ
อันนี้ยัง พูดง่ายว่ายังแต่งไม่เรียบร้อยดี
ยัง ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาของมาลงอีก
กำลังจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ฮะเดี๋ยวก็เต็มนี้เลย
กำลัง ใช่คือเราก็จะมองดูอยู่ว่าเราจะแก้ตรงไหนเราจะเพิ่มอะไรตรงไหนอะไรยังไง
แต่ว่าเครื่องเสียงที่อยู่ที่นี่ยังไม่หมดยังมีอีก
ยังมีอีกครับมีอีก
ตัวไหนที่เป็นมือสองมั้งฮะเนี่ยถ้าดู
มี ตัวนี้ฮะเป็นซีดี
ไหนๆเรา
ตัวนี้ก็เป็น
ตัวนี้ฮะ
อินทิเกตแอม
อันนี้จะเป็นตัว
เลกาไอ YBA เป็นซีดีครับ
เล่นใช่ไหมฮะเครื่องเล่น
เครื่องเล่นซีดี
ด้วย อ๋อตัวนี้นะฮะโอ้โห
ใช่เครื่องเล่นซีดี
เครื่องเล่นซีดีสวยมากเลยฮะนี่ใส่แผ่นก็ไปทางนี้
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห
ของฝรั่งเศสเหมือนกัน
ก็คืออันนี้คือมือสอง
มือสอง
นะฮะ
ครับ
แล้วก็อันนี้
อันนี้ก็ของหลอดฮะหลอดเก่ามากตัวนี้เป็น DIY ทำกันเอง
มือสองเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ แล้วก็นี้ก็
นะฮะ
อินทิเกตแอมป์ ของอังกฤษเหมือนกัน
อังกฤษ
ครับมือสอง
อันนี้ก็ราคาจะ
ราคาไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นอ่ะสมมุติเดี๋ยวนะอันนี้ใช้ได้
ครับ ใช้ได้ครับปกติปกติครับ
ลองฟังได้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดลูกค้ามา
ใช่
มือสองเนี่ยถ้าอันนี้ของใหม่เขาขายอยู่กันเท่าไหร่อะประมาณนี้
ของใหม่ไม่มีแล้วรุ่นนี้มันเลิกผลิตแล้วมันเป็นซีรีส์ใหม่แล้ว
ถ้าตัวนี้ อ๋อไม่มีแล้ว เริ่มผลิตแล้ว เป็นซีรีส์ใหม่
ซีรีส์นี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ อันนี้ขายอยู่
แต่ถ้าของใหม่จริงๆนะ หลายหลายหมื่น
หลากหลายหมื่น
ตอนนี้ขายอยู่8,900เอง
8,000 กว่าบาทโอ้โหถูกเยอะเลยนะฮะถ้าเป็นมือสองถูกเยอะอันนี้มีคนเอาไปแล้วสงสัย
ครับผม ครับผม ครับ
คันนี้
แล้วก็คู่นี้ฮะเป็น monoblock ของมูล
<laughs> มูล
ของใหม่400,000กว่า
ของใหม่
ครับ
400,000 กว่า
ครับขายอยู่155,000เอง
แสนกว่าบาทแสนครึ่งครึ่ง150,000
หกร้อย ครับ ครับ
ต่อตัวใช่ไหม
ต่อคู่ครับ
ต่อคู่ฮะต่อคู่
คู่เนี่ย
มันเป็นซ้ายขวาเลยฮะคือ monoblock คือหมายถึงว่า
ใช่ใช่เป็น monoblock ซ้ายขวา
แอมข้างนี้ขับซ้ายข้างนี้ขับขวาอะไรประมาณนี้
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ย เล่นได้แน่นอนมาลองได้
ปกติครับ
ปกติแล้วก็รับประกัน
ครับ ครับ
นะฮะถ้าซื้อไปนี้มีไปดูแลให้
มีฮะมีไปติดตั้งให้อะไรให้ส่งให้อะไรให้ครับ
ของมูลนะฮะ
ครับผม ตัวนี้650วัตต์ครับ
นี่นะฮะ
ขับลำโพงอะไรก็ออกก็ได้
โอ้โหมาจากดวงจันทร์เลยนะฮะตัวนี้
ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็มีพวกสายฮะสาย RCA
สาย
สาย XLR สายไฟ
อ๋อนี่นะฮะ
มีให้เลือกเยอะครับ
มาซื้อสายก็ได้
ได้ครับ
<laughs> หรือซื้อสายก็ลองให้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
นี่นะครับ อยู่ที่ The Paseo Town นะฮะ นี่นะฮะก็คือว่าอยู่ติดกับตรงนี้เลยนะฮะนี่อยู่ติดกับลานกิจกรรมคือเดินเข้ามา
ลานกิจกรรม ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็เห็นแล้ว
หรือถ้าเกิดจอดรถข้างล่างก็ขึ้นบันไดเลื่อนนี้มาเลยนะฮะลานกิจกรรมตรงนี้นะฮะที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นหญ้าเขียวๆเนี่ยถ้าเดินมาจากข้างหน้าก็ตรงเข้ามาเลย
ตรงเข้ามาอย่างเดียว
นะ ตอนนี้สร้างรถไฟฟ้าอยู่นะฮะเดี๋ยวรถไฟฟ้าเสร็จนี่โหสุดยอดเลยนะฮะ
ที่จอดรถกว้างขวางครับไม่ต้องกลัว
ฮะ จอดไม่คิดตังค์ด้วยข้อสำคัญ
ไม่คิดตังค์จอดฟรี
จอดทั้งวันเลยใครที่ชอบนะฮะมาตั้งแต่เช้ามาลองเครื่องเสียงเนี่ย นะฮะ
จอดได้ทั้งวัน
จอดได้ทั้งวัน
ครับ
ฟังกันแบบฟังปุ๊บตอนเที่ยงหิวไปกินข้าวก่อน
ครับกลับมาฟังต่อนะ
แล้วก็กลับมาฟังต่อนะนี่นะฮะ
ครับผม ปีใหม่นี้ก็มาฟังได้ครับ
วันปีใหม่ไม่ปิด
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะตอนนี้คือไม่มีวันปิด
ครับ
เปิดทุกวัน
ครับ
11 โมงถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
ถ้าไม่ติดไปบ้านลูกค้าไป set up หรือว่าไปอะไรเงี้ยก็จะมาทุกวัน
ฮะ ฮะ
เริ่ม11 โมงขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
ฮะแต่ว่าโทรมาก่อนก็ดีนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โทรให้ดูอีกทีนะฮะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรกับ location ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะปักไอ เพจ Facebook ให้ด้วยนะฮะ Inter Hi-Fi นะฮะมีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี LINE นี้นะฮะ M Soundbox นะฮะ เดี๋ยวผมจะปัก location หรือว่า หน้าเพจ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ สามารถเข้าไปชมใน Facebook ได้นะฮะแล้วก็ add ไลน์คุยกันได้
ครับผม
นะครับ นะครับขอบคุณพี่โมดมากนะครับ
ครับผม
นี่นะครับผม
ขอบคุณครับ
แม่เพลงจบพอดี